ถ้าโจรอาจจะเล่นยากหน่อยแล้วล่ะ คิดว่านะ
เราต้องทำให้ดีที่สุดไงตอนนี้พี่
เยเค
มีแค่ตอนนี้ที่เราต้องฝ่ายเนี้ย
เชี่ยมึง
เราต้องทำให้ดี
ไอ้อะอยู่ดีมึงพูดปลุกใจเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห
ไม่ได้กินอย่างนั้นไม่ได้ใส่อะหมายถึงแบบยังไม่ได้ใส่เลยสักอันเลย
เพราะว่าตอนนี้คือทุกแมปอะคือตำรวจแม่งจะเป็นหน้ากากออกเหล็กกันหมดเลยแล้วก็ฝั่งโจรก็จะเป็นไอโม่งหมด บีเข้า
เฮ้ยโดนบีบีบีผมแท็บ หัวตัวนี้
B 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 B.
เข้าไป
โอเค
แฟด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 อะไรเต็มไปหมดเลยว่า
อ้าวเฮ้ยจบไวจัดเลย เฮีย
เงียบแปลกๆ เมนเหรอ
โอเคเดี๋ยว
พาเลทนั่นน่ะ
Serum one.
แบบ
ลองดอกมาดูนะ
ตึงเกิน
เออแน่นอนน้อง
ผมว่าเมนแน่เลย
เม่นเหรอ มึงเข้ามามึงเข้าหลังดิ เออวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเขียวแช่แล้ว โอ้ยใส่เอนี่หว่า
ไม่เป็นไรบอก
A side A side. Nice.
เซสอุปปุปปะอุปปุปปะ
สุดยอดฟลิก
เฮีย โหมึงดูดิเฮียดรอปกัน
อะไรว่าทีมเราจะตึงก็ตึงชิบหายเลย
เออ
ตึงแบบจนผมไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยได้ โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยใครขี้ตายอ่ะ
เออ กูมึงเชื่อกูยังโถ
เข้ามาเข้ามาคนเดียวมันไม่พอหรอกเฮ้ยโผล่มาให้มันครบทุกคนเลยมันถ้ามันไม่มาหรอก
แดบ
มันนั่งย่อพอดีเลย
อ้าว เอามึงตายเหรอ
ผมตายแล้วพี่
เออ
ไอ้เขียวเนี่ย
Side side side.
โอเค
เอ้ย green เอ้ย green what's the problem green
ไอ้เหี้ยอะไรอะอะไรเอาเดี๋ยวอะไร green green เหรอ green what's your problem green ใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยมึงทำ
นั้นโคตรปั่น
มึงทันด้วยเหรอ
อาทันพี่
เฮีย
Green, Green, what's your problem, Green? What is your problem? Me side alone ramp. Me side alone ramp.
ไอ้ถือ AK พอดีเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
เข้าไหนอ่ะ
มิดปะวะ โอ้โหข้างหน้าเลย โอ้โห
เป็นไงพี่ one tap
โอ้น้องไอ้เหี้ยกูยิงไปเยอะเหมือนกันน้องไอ้เหี้ย
แต่ก็โดนหัวอยู่ดีไงเมื่อกี้
โอ้น้อง ไอ้เหี้ย แฟดมาบีนะ แฟดมาบีแฟดมาบีแฟดมาบีโอ้โหขาวเลย
บีละ บีดีบีบี บีบี
ขาวใหญ่เลยขาวใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ย เอาน้อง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 
โดดติดโดดติดโดดติด
เอา ไม่เป็นไรนะแซนนะเอาใหม่นะลูก
มี
อันดับพันอันดับพัน อันดับพันอันดับพัน โอเค
อะไรวะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่มึงไอ้เหี้ยเลี้ยงฉายเลยเขียว B short B short เช็คด้วยระวังนะ
เฮ้ยเฮ้ย
แวนแวนแวน โอ้สครีมเก๋เหี้ย
ไม่ไหวละ
น้องสครีมเก๋ไหมน้อง
ไม่เป็นไร ไม่พี่เราเน้นผลลัพธ์กัน
โอ้
ชนะเนี่ยชนะก็พอถูกไหม ดูที่พิวคิด
ตามใหม่แล้วว่ะน้องชิบหายแล้วเหี้ยฝั่งโจรด้วย ฝั่งโจรด้วยแซน
อะไรพี่เรามี คนเขียวแบกอยู่ คนบาดอยู่
โอเค
ยิง โคตรแม่นเลยโอ้โหลัส
Rush B, rush B.
เก
บี
let's go let's go
Go, go, go. Go, go, go.
I'll follow you I'll follow you เกจำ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  careful be shot
ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายมีแน่เลยซ้ายไม่มีอะเสียงดีคอยผมเองอะ ตกใจ เฮ้ยแถบหัวไม่ดี
โอ้เรียบร้อยเยสเยสเยสก่อนแล้วกันนะ
ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย it's my time เอา
It's my time.
เนี่ยเห็นป่ะผมจะไปฆ่าใครไม่ก็ตายหมดเลย
Bro แพนโบแพนโบโบโบแพนแพน
ไอ้ jungle jungle มีเมื่อกี้
นั่นก็มี
smoke ให้โอ้ smoke เยอะชิบหายเลย
นั่นดิกูก็ว่าอยู่เนี่ยทำไมสโมกมันเยอะจังอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้แถบหัวไปดิ
เยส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 ไอ้แถบหัวกับปืนมิสโคปไอ้สัตว์กูเชื่อเลย
ไม่เมื่อกี้ผมดู connector อยู่เว้ยแล้วมันขึ้นมาตรง stair แล้วผม flick ไปโดนเว้ย
ไอ้ เหี้ย
New, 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 new.
เดี๋ยวเชียว เมื่อกี้นี่มัน
เฮ้ย Weapon Master ดู
เยสเยสเยส Demo Master กูอะ Demo Master
Utility Damage
โอ้ เว้ยมันเริ่มลดแรงมันเริ่มลด EXP แล้วอะเหมือนแบบว่าเราเล่นเยอะเกิน เฮ้ย ยากถึงเวลาแล้วอะ ตีแก๊งนู้นเขาจะมากันครบตีหรือเปล่าดูก่อน
ทำไมพี่
เปล่าเนี่ยไม่รู้ว่ามา3คนหรือมาครบตี
อ๋อไม่ก็ถ้ามาสี่เดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้
โอ้ยแต่กูยังอยากเล่นกันโอ้ยมี3โอเคครบเอ้ยมึงมาด้วยมานี่
โอ้โห